สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 10 เมษายน 2024 วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง เรามาดูสถานการณ์อย่างร้อนนะครับในพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับหรือว่าในพื้นที่จังหวัดเมียวดีนะครับชายแดนรัฐกะเหรี่ยงติดกับชายแดนไทย หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับกองทัพพม่าและกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับได้มีการปะทะกันอย่างหนักตลอดทั้งคืน วันนี้นะครับแม้กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับจะออกมา เรียกร้องให้กองทัพพม่านะครับที่เหลืออยู่2ฐานนะครับใกล้กับเมืองเมียวดีนะครับให้ยอมวางอาวุธและกลับบ้านไปนะครับแต่กองทัพพม่า ที่เหลือ2ฐานนะครับก็ยังไม่ยอมวางอาวุธแต่อย่างใดนะครับทำให้มีการยิงปืนใหญ่ตอบโต้กันไปมานะครับวันนี้ ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับวันนี้เตรียมที่จะออกจากพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับข้ามสะพานนะครับมาอย่างพื้นที่ เมืองแม่สอดนะครับหรือว่ามาในชายแดนไทยนะครับไม่อยากอยู่ในพื้นที่เมืองเมียวดีอีกต่อไปนะครับตั้งแต่ที่กองทัพพม่าและกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับมีการปะทะกันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ตลอดทั้งวันนะครับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับกองทัพพม่าและกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU มีการยิงปืนใหญ่ตอบโต้กันไปมานะครับในพื้นที่เมืองเมียวดี ขณะเดียวกันนะครับมีรายงานข่าวว่าทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับได้จับท่านพม่าเอาไว้600 นายนะครับก็ยังไม่ยอมปล่อยเช่นกันนะครับจะไว้เป็นตัวประกันนะครับถ้าท่านพม่าเข้ามาโจมตีทางอากาศนะครับก็จะมีการจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปเช่นกันนะครับนี้ก็เป็น ความเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวบ้านนะครับวันนี้ก็ยังคงมีออกจากพื้นที่นะครับในพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับเข้ามาอย่างพื้นที่ชายแดนไทย ในพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับเป็นที่ทราบกันว่าศึกสองฝั่งนะครับทาง กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และท่านพม่านะครับคำยาที่275นะครับได้มีการปะทะกันอย่างหนักและดุเดือด พี่น้องประชาชนหลายร้อยคนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับต่างพากันออกจากพื้นที่ในเมืองเมียวดีนะครับเข้ามาอย่างพื้นที่ชายแดนไทยนะครับเนื่องจาก ในพื้นที่ไม่ปลอดภัยนะครับถ้าหากมีการปะทะกันอย่างหนักนะครับเกรงว่าท่านพม่านั้นจะใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบนะครับเข้ามาโจมตีทางอากาศอีกนะครับพี่น้องประชาชน ต่างพากันเก็บข้าวของนะครับออกจากพื้นที่เมืองเมียวดี วันนี้วันที่ 10 เมษายนนะครับมีรายงานข่าวว่าวันนี้มีพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงนะครับหลายร้อยคนนะครับต่างพากันออกจากพื้นที่ชายแดนนะครับเข้ามาอย่างพื้นที่ ชายแดนไทยนะครับออกจากพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับต่อจากนี้ไป ในพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับจะเป็นยังไงต่อไปนะครับถ้าทหารพม่ายังไม่ยอมวางอาวุธให้กับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับก็จะมีการปะทะกันอย่างหนักหรือไม่นะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นสูญเสียเมืองเมียวดีนะครับทำให้ท่านพม่าและมินอ่องหล่ายไม่พอใจนะครับแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้มากนะครับเนื่องจากกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับได้จับท่านพม่าเป็นตัวประกันเอาไว้นะครับประมาณ600นายนะครับหลังจากที่กองทัพพม่านั้นยอมวางอาวุธให้กับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับในพื้นที่ เมืองเมียวดีนะครับแต่ก็ยังมีท่านพม่าคามยาที่275และท่านพม่าอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้กับเมืองเมียวดีนะครับก็ไม่ห่างไกลกันมากนะครับทำให้วันนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดตลอดทั้งวัน นะครับเรามาลงข่าวที่2กันต่อนะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกสินนะครับวันนี้ทางกองทัพกสิน KIA นะครับได้ใช้เวลา1สัปดาห์นะครับก็สามารถเข้ายึดฐานทัพของท่านพม่าคำยาที่142ได้นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ จังหวัดเมืองหม่อนะครับหลังจากที่ทางกองทัพกสิน KIA นะครับก็ได้ใช้เวลา1สัปดาห์นะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับฐานทัพของท่านพม่าคำยาที่142นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ทางกองทัพกสิน KIA และกองกำลัง PDF นะครับกำลังพล500นายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับฐานทัพของท่านพม่า คำยาที่142นะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองหมอก ที่ผ่านมานะครับกองทัพกสิน KIA นะครับได้เข้าปิดล้อมเข้าขับไล่ท่านพม่าออกจากพื้นที่นะครับวันนี้ท่านพม่ากลับมาตั้งฐานทัพใหม่นะครับมีกำลังพลประมาณ100นาย กองทัพกสิน KIA นะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองหมอกนะครับได้ปิดเส้นทางเอาไว้ ทุกเส้นทาง กองทัพกสิน KIA นะครับได้ปิดเส้นทางเอาไว้ทุกเส้นทางนะครับในพื้นที่ จังหวัดเมืองหมอกนะครับไม่ยอมให้ท่านพม่าเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบในพื้นที่นะครับทำให้ท่านพม่าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองหมอกนะครับเริ่มขาดแคลนเสบียงอาหารการกินนะครับตั้งแต่ได้มีการปะทะกันอย่างหนัก ระยะเวลา1สัปดาห์นะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองหมอก ทางกองทัพกสิน KIA นะครับก็ได้ยื่นคำขาดนะครับให้ท่านพม่านั้นวางอาวุธให้กับกองทัพกสิน KIA นะครับหรือว่า ท่านพม่านั้น ให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อเวลา 12 นาฬิกานะครับท่านพม่าคำยาที่142นะครับก็ยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับหลังจากที่ถูกกองทัพกสิน KIA ได้ยื่นคำขาดนะครับให้ท่านพม่านั้นถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปหรือว่ายอมวางอาวุธให้กับกองทัพกสิน KIA ช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 9 นาฬิกานะครับทางกองทัพกชิน KIA นะครับกองกำลัง PDF ก็เลยเข้ายึดพื้นที่นะครับก็เลยพบศพทหารพม่านะครับไล่เสียชีวิต 18 รายนะครับได้รับบาดเจ็บ 10 กว่ารายนะครับตั้งแต่ที่มีการปะทะกันอย่างหนัก ระยะเวลา 1 สัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดเมืองหมอก กองทัพกชิน KIA นะครับยังสามารถยึดอาวุธปืนกระสุนปืนของทหารพม่าเอาไว้ได้เป็นจำนวนมากนะครับหลังจากที่ทหารพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป กองทัพกสิน KIA นะครับก็เลย เจอนะครับกระเป๋าอีกหลายใบนะครับในฐานทัพของท่านพม่าคำยาที่ 142 นะครับเลยเปิดกระเป๋าดูนะครับก็เจอ เงินสดนะครับเงินพม่าซึ่งเป็นเงินจัดนะครับประมาณ 60,000 จัดนะครับพี่น้องครับก็ทำให้ทาง กองทัพกสิน KIA นะครับวันนี้ก็สามารถยึดไล่ทางอาวุธปืนกระสุนปืน แล้วก็เงินอีกจำนวนหนึ่งนะครับหลังจากที่กองทัพพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป วันนี้กองทัพกสิน KIA นะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้กองทัพกสิน KIA นะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถยึดฐานทัพของทัพพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองหมอกรัฐกสินนะครับวันนี้การปะทะกันอย่างหนักระยะเวลา1สัปดาห์นะครับกองทัพกสิน KIA มีผู้ได้รับบาดเจ็บ4รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่น ชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับวันนี้ก็สามารถยึดฐานทัพของทหารพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองหมอกนะครับชายแดน ติดกับชายแดนจีนนะครับรัฐกสินติดกับชายแดนจีนครับพี่น้องครับทำให้ทางกองทัพพม่านะครับวันนี้ก็ได้หนีเข้าไปอย่างพื้นที่ประเทศจีนนะครับเนื่องจาก ไม่กล้าวางอาวุธนะครับหรือว่าไม่กล้าอยู่ในพื้นที่รัฐกสินอีกต่อไปนะครับ เรามาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐไข่นะครับวันนี้ทางกองทัพปลากันเอนะครับได้ ระดมกำลังพล100 นายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับทัพของทัพพม่าที่อยู่ทางภาคตะวันออกของรัฐยะไข่นะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 13:40 น.นะครับกองทัพกชิน KIA กำลังพล100 นายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับทัพของทัพพม่าคามยาที่ 708 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่รัฐกสิน วันนี้นะครับทางกองทัพอลากาเดเอนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับฐานทัพของทัพพม่าที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของรัฐยะไข่นะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองทัพอลากันเดเอนะครับไปโจมตีด้วยอาวุธหนักนะครับปืนใหญ่นะครับ RPG นะครับปืนกลอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของท่านพม่านะครับคามยาที่ 708 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ ขณะเดียวกันท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองทัพอารากันเอเอเช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองทัพอารากันเอนะครับกำลังพล100 นายนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ทุกทิศทุกทางในพื้นที่รัฐยะไข่ ขณะเดียวกันท่านพม่าขมยาที่708นะครับมีกำลังพลประมาณ60 นายนะครับได้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองทัพอารากันเอนะครับยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับถูกกองทัพอารากันเอได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ในพื้นที่ทางภาคตะวันออกของรัฐยะไข่ กองทัพพม่ามีกำลังพลน้อยกว่านะครับไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพอารากันเอเอาไว้ได้นะครับแต่จะได้มีการปะทะกัน1 ชั่วโมงกว่านะครับในพื้นที่รัฐยะไข่ กองทัพพม่านะครับต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ในเวลาต่อมาทางกองทัพอารากันเอนะครับก็เลยเข้ายึดพื้นที่นะครับเลยพบศพท่านพม่าเลยเสียชีวิต4รายนะครับได้รับบาดเจ็บ3รายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกัน1 ชั่วโมงกว่านะครับในพื้นที่รัฐยะไข่ ทางฝั่งของกองทัพอารากันเอนั้นปลอดภัยดีนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่น ชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จสามารถยึดฐานทัพของท่านพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่ทางภาคตะวันออกของรัฐยะไข่ กองทัพอารากันเอนะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของท่านพม่าเอาไว้ได้จำนวนหนึ่งนะครับหลังจากที่ท่านพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป นะครับเรามาโลข่าวต่อมานะครับมาโลสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมินชานเขตรัฐมันตาเลนะครับวันนี้สุรตระเวนของกำลัง PDF นะครับได้หลักซุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่านะครับที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองมินชานเขตรัฐมันตาเล กำลัง PDF นะครับได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีขบวนรถทหารพม่านะครับพยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพลเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองมินชานเขตรัฐมันตาเล เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 15 นาฬิกานะครับขบวนรถทหารพม่าก็มาถึงนะครับกำลัง PDF ไล่โจมตีด้วยปืนใหญ่ RPG อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับไล่เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะขบวนรถทหารพม่า ในพื้นที่เมืองมินชานเขตรัฐมันตาเล กำลัง PDF และทหารพม่านะครับเลยปะทะกันอย่างหนักนะครับทางเข้าเมืองมินชานเขตรัฐมันตาเล กำลัง PDF นะครับมีกำลังพล 30 นายนะครับขณะเดียวกันทหารพม่า มีกำลังพลมากกว่านะครับวันนี้กองกำลัง PDF สู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากทหารพม่ามีกำลังพลมากกว่า ทหารพม่าเลยโจมตีด้วยปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้ยิงถล่มกองกำลัง PDF อย่างหนักนะครับทางเข้าเมืองมินชานเขตรัฐมันตาเล ทหารพม่านะครับวันนี้ได้เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับทำให้กองกำลัง PDF ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่มีการปะทะกัน 30 นาทีนะครับในพื้นที่เมืองมินชานนะครับกองกำลัง PDF ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป การปะทะกันวันนี้นะครับทางเข้าเมืองมินชานเขตรัฐมันตะเลนะครับตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบก็ยังคงมีความวุ่นวายอยู่ในพื้นที่เมืองมินชานเขตรัฐมันตะเล วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ